ราชาของผลไม้ไทยเรานั้นก็คือทุเรียน แต่ทุกคนทราบกันไหมคะว่าทุเรียนนั้นมีสายพันธุ์อะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ชะนี หมอนทอง ก้านยาว พวงมณี และกระดุม ที่รู้จักกันทั่วๆไป คลิปนี้สำนักงานเกษตรอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด ขอพาทุกคนไปรู้จักกับทุเรียนสายพันธุ์หลงลับแล พันธุ์เฉพาะถิ่นของจังหวัดอุตรดิตถ์ แต่ได้มีการนำมาปลูกที่จังหวัดตราดบ้านเรา และฟังแนวคิดของเกษตรกร เจ้าของสวนปลื้มสำราญ ผู้ที่ปลูกทุเรียนสายพันธุ์หลงลับแลค่ะ
สวัสดีค่ะ ชนันการบรรยาววิวัฒน์ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการจากสำนักงานเกษตรอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด วันนี้ปุ๋ยจะพาทุกท่านไปพบกับสวนทุเรียนพันธุ์หลงลับแล แปลงใหญ่ที่สุดในจังหวัดตราด เดี๋ยวเรามาพบกับแปลงของพี่ติ๋ม สวนทุเรียนพันธุ์หลงลับแลแปลงนี้กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพี่ติ๋มเจ้าของสวนนี้ใช่ไหมคะ
อ่าสวัสดีค่ะ ค่ะอาพี่ติ๋มนะคะ เนี่ยสวนปลื้มสำราญนะคะ อยู่ในอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ
สวนแห่งนี้ของพี่ติ๋ม ได้มีการปลูกต้นทุเรียนสายพันธุ์หลงลับแล ทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย ต้น รวมแล้ว ห้าสิบ ไร่ เรียกได้ว่าเป็นสวนทุเรียนหลงลับแลที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดตราด
แรงจูงใจที่ทำให้พี่ติ๋มเลือกปลูกทุเรียนสายพันธุ์นี้ในจังหวัดตราดของเราเพราะอะไรคะ
ก็ขอเริ่มจาก
ค่ะ
คือเท้าความหน่อยนะคะ
ค่ะ
พี่ติ๋มอะเป็นคนจังหวัดอุตรดิตถ์อำเภอลับแล ซึ่งทุเรียนสายพันธุ์นี้มันกำเนิดอยู่ที่อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์พอพี่ย้ายมีครอบครัวอยู่ที่นี่ปุ๊บก็มีความคิดและใฝ่ฝันว่าอยากจะปลูกทุเรียน ถ้าเราได้ปลูกเราก็อยากจะปลูกทุเรียน แรงบันดาลใจอีกอย่างคือพี่ชายส่งทุเรียนมาให้ทานโอ้โห ติดใจกันมากเลยค่ะ หลงลับแล อร่อยมาก ฟินมากค่ะ ฟินมาก เนื้อนุ่ม ละเอียดเม็ดลีบ แล้วกลิ่นหอมเหมือนดอกไม้ มันกลิ่นจะไม่ฉุนเลยค่ะ ทานแบบคนทานแล้วติดใจ คือมันมีเหมือนรสมันหวานพอดีไม่แหลมไม่ไม่จี๊ดจ๊าดไม่ไม่ทำให้บาดคอทานแล้วอร่อยมาก แล้วก็มีความฝันว่าถ้าเรามีพื้นที่ปลูกทุเรียน เราจะปลูกทุเรียนพันธุ์นี้กันเนาะ ก็คุยกันกันนะคะ เสร็จปุ๊บ มาดูสภาพอากาศของบ้านเรา อุ๊ย เขาสมิงนี่ มันโอเคเลย สภาพดินฟ้าอากาศสมบูรณ์มาก ถ้าเราได้ปลูก ผลผลิตที่เราออกมา มันต้อง perfect แน่นอนเลย มันต้องโอเค ชัดเจน มันต้องดีมาก คุณภาพต้องเยี่ยมแน่ๆเลยค่ะ ก็เลยตัดสินใจปลูกสายพันธุ์นี้ขึ้นมา
แปลงนี้ปลูกมาแล้วกี่ปีคะพี่ติ๋ม
ห้าปีแล้วค่ะ
ผลผลิตได้ประมาณกี่ตันคะ
ปีแรกได้ คือมันเป็นไม่มาก มันเป็นทุเรียนปีแรกนะคะ
ค่ะ
สิบตันค่ะ
และปีนี้คาดว่าจะเก็บผลผลิตประมาณเท่าไหร่
อุ๊ย มีความคาดหวังไว้สูงมากเลยค่ะ เพราะมองไปตรงไหนมันก็เห็นแต่ดอกเห็นแต่ลูกอะค่ะ กะว่า ห้าสิบ ตันน่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ปีนี้เท่ากับว่าเป็นกี่ปีแล้วคะที่ให้ผลผลิต
ปีที่สองค่ะ
ปีสองได้ห้าสิบตันไม่น้อยเลยนะคะ
ค่ะ
ติ๋มคะ แล้วทุเรียนสายพันธุ์เนี้ยรสชาติต่างจากสายพันธุ์อื่นยังไงบ้างคะ
คือรสชาติของสายพันธุ์หลงลับแลนี่นะคะ มันต่างจากสายพันธุ์อื่นตรงที่ว่า หนึ่ง กินไม่ฉุน เนื้อเนียน เม็ดลีบ มันจะมีกลิ่นของดอกไม้ มันเป็นกลิ่นของดอกไม้ ซึ่งเวลาเราทานปุ๊บ มันเหมือนคาราเมลอะ มันอร่อยมาก มันจะแบบฟินมากอะค่ะ คือรสมันเนื้อเยอะ เม็ดลีบ ไม่ฉุน ไม่เหม็น ไม่ ไม่ต้องกลัวว่าเวลาเราทานทุเรียนเข้าไปแล้วทุกคนจะกังวลว่าทานไปแล้วเนี่ย อุ๊ย เหม็น เริ่มมาเหม็นอะไร ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ไม่เหม็น กินทานแล้วอร่อยมาก เนื้อละเอียด
ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ อยากจะให้พี่ติ๋มฝากถึงผู้ที่สนใจที่จะมาเข้ามาสวนของพี่ติ๋มเนาะมาอุดหนุน รวมทั้งที่จะสั่งซื้อในช่องทางต่างๆ รบกวนพี่ติ๋มแนะนำหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็เข้าไปในเพจสวนปลื้มสำราญนะคะ แล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง สาม หก สาม สาม ก็ติดต่อมาได้ทั้งทางเพจทั้งเบอร์โทรได้เลยนะคะ แล้วสิ่งที่ป้าติ๋มจะจะฝากไว้อย่างหนึ่งคือ อยากให้ทุกคนน่ะได้เข้ามาสัมผัสและลิ้มลองรสชาติของหลงลับแล ซึ่งอยู่ในราคาที่ไม่แรงไม่ต้องสูงไม่ต้องกลัวว่าจะไปแบบอุ้ยมีเงินเท่านี้จะจับต้องได้ไหม รับรองได้เลยค่ะว่ามาถึงสวนป้าติ๋มป้าติ๋มใจดีมากค่ะป้าติ๋มอยากให้ทุกคนได้มาชมมาได้มาลิ้มลองรสชาติของหลงลับแลจังหวัดตราดอยู่ที่อยู่ในอำเภอเขาสมิง ซึ่งทุกคนสามารถจะจับต้องได้ในราคาที่ย่อมเยาเลยค่ะ คืออยากให้ได้ลิ้มลองของรสชาติของหลงลับแลให้ได้รู้ว่ามันอร่อยจริงมันอร่อยมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ